สบายดียามสวยพี่น้อง บ่สวยแหละเนาะ ประมาณ 7 โมงกว่านี่แหละพี่น้อง 7 โมง <laughs> เปิดกล้อง เปิดกล้องมากูคันปากซะเด้อพี่น้อง <laughs> เอ้า เมื่อคืนเนี่ยก็กูส่งมาลูกชายอยู่ ขอเงินไปสิไปบุญบ่หลับ คือว่าโง่มานอน สิไปกับอีเอิญ อีเอิญเฒ่านำห้าพี่น้อง
ก็ยังว่านั่นแหละ จังว่าสิเว้าอยู่เดียวนี่นะ แม่ว่ามื้อฮื้อนั่นกูบ่ได้มาเฮ้ย
เออ
มันอยู่หน้าอุดมไซบ่ อีดอนนะ
ดอน
อันอีเอิญว่าอีเอิญฝากเครื่องน้ำมันมาให้พ่อหั่นเด้
สุดท้ายมาเอง
อัน แล้วมันสิไปส่งเครื่องให้อยู่บ้าน
แล้วมันบ่ได้บอกพ่อแม่ซ้ำมันสิมาน่ะ
บ่แล้ว มาก่อนมันฝากเครื่องมาให้พ่อ
ความขวางพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วบ่คือมาเองสะดอกกูว่า
พ่อกับแม่น่ะคล้องว่าลูกสิฝากเครื่องมาให้นำหมู่ หมู่สิมา ผลสุดท้ายมันมาเอง มันบ่ได้บอกไผซ้ำ มันมา 3 มื้อ มันสิลงแล้ว มันสิลงมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ก็ยังว่าสงสัยมันมาเล่นบุญบ้านโพนหั่นแหละยังว่า <laughs> ตื่นมาแล้วก็บ่ได้นั่งพี่น้อง ตื่นสวยแหน่ เพลียบุญ อิ่มบุญ <laughs> ถามว่าม่วนบ่ ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย ม่วนอยู่ แต่ว่ามันเมื่อย กับมันแดด กับเงินบ่หลายพี่น้องเอ้ย เด้ แมงหมา ถือเงินไป 1,000 2,000 บ่แม่นเกือบเกลี้ยงบ่ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีเลย มันมีส่ำนั้นได้ เอื้อยเพิ่นให้มาก็พอดีเลย 2,000 กว่าบาท อัน ซื้อเลขก็บ่ถืก เคยเลขลาวเมื่อคืนนี่ ออกอิหยังวะ ออกแมว แม่บักเทนบอกอยู่ว่า แมวแล่นตัดหน้ารถทางลง
แมวแล่นตัดหน้ารถลงเซ
เออ ทางลงเซ มันเว้าอยู่ตอนเฮานั่งกินข้าว
มันแล่นลงมาทางเซ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบื่อเด้ พาไปซื้อเลขปลากับเลขหน้าพุ้น เออ แม่บักเทนว่า เฮ้ย แมวแล่นตัดหน้ารถได๋ มันแล่นลงเซ ตอนเฮาสิฮอดนั่น ลงท่าแล้วว่าซั่น เบื่อเด้พี่น้องเอ้ย เบิด 100 กว่าบาทพุ้น
ลงท่าใช่ค่ะ จุ่มเฮามา
ขามาบ่
โอ๊ย
แม่บักเทนว่าขาลง กูพังบ่คักบ่ซะ
ขาเฮามา
โอ้ย พี่น้อง
มันแล่นลงเซหันแมวนั่น
เออ เด้ มันเผากับพี่น้อง จุก 25,000 กีบนี่ มึงได้ซองพุ้นติเฮ้ย ป้า มึงพะเมามายังกระดกกระเดี่ยแท้นะ จุกมันบ่แม่นน้อยๆ นะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อ กระถินกินในรถน่ะก็เบิดไปเท่าใดหัว กินมาในรถ
โอ้ย มาตายมันเหี่ยว
อันมากับน้องเคยถามแล้วเฮ้ยป้าดำได้ยังมาผ่าปลาไก่ทอง
ใส่ขนมปุกหนึ่ง
เออขนมในเซเว่นนะเอา
เขาชีวิตนั่นแหละ อันยังก่อน
เอามาใส่ปลาสมเฮ้ย
บ่ได้อันยังก่อนนะหมอน
โอ้ยต้มขี้สมงัวโป่งโลดมาจากข้างห้องหมา
โอ้ย
<coughs> น้องแคทลงมาค่ะวะมึงลงมายังลงมาหาแนวกิน ก็ไปเก็บบักถั่วขึ้นมาเขาว่าเออขึ้นมาเด้อวะมาตำบักถั่วกินอยู่อั่น ปิ้งปลาสมว่ะ ซื้อปลาสมมา
แม่น้องเท่นนะคะมันบ่ขาดมาสิซื้อเท่ามาให้เตงละ
คันบอกไปหาเองนะบ่อยากซื้อไปได้เลยเฮ้ย จะเข้าไปเอาอยู่ใส่มาขาย
ก็สิเอาเท่าหัวเท่านะคือเฮา
ถ้าหัวถ้าห้องคือเฮาได้เนาะ พาไปสิไปเอาตามคลองสกปรกเนาะ
โอ้ ย
<coughs>
บอกว่าเพิ่นเอาเท่าขายนะมันหากินยากนี่แหละคือมื้อนี้
นั่นแหละจังว่าส่วนอีจ่อยไปเอาเท่ามาขายนะมันก็บ่เออนอห่อมุกมันหยานปีงมันว่ะ ฮะอีตายเน่ามันนี่ว่ะ บัดคือว่ามาแสนน้องเจดำนะตั้งแต่ดึกๆแต่ละมื้อนะ
นาง ใส่กระวุดใส่กระวุดเด้อเฮาสิด่าพี่น้องใส่กระวุดฮีแม่ยังไง
<laughs> มันสิใส่เกลือบุตรนะซะมันหักว่าว
ถ้ามันเบิ่ง ถ้ามันอันเบิ่งอยู่มันก็สิอันนั้นอยู่
<coughs>
มาสิได้ใส่กระวุดกระวิดเนี่ยมันลงไปยืนกินมือเช้า
มันบ่อยากไปมันก็เว้านะ มาหาปิ้งสองตอนเนี่ยว่ะ ถ้ามึงสิกินดิบอันหนึ่งมึงก็เอาเวียน ตอนหนึ่งซะมึงกิน ตัวนี้จักมันปิ้งจักตอนมันว่า ตัวนี้มันอยากเปื่อยมันถึงท่านสงสัยท่านเป็นเฮ้ยกูว่านี่ ทง 20,000
ส่วนน่ะ แม่สิลงเฮือนอีร้อยได้ สิขี่รถ
มันบ่อยากนะมึง ซื้อเลขก็บ่ถูกพี่น้อง
เออแม่ตัวนั้นมันให้สู้กะลีนะเฮ้ย
เออแม่ประเทศก็บ่ได้ซื้อหยังวะ
โอ้
จังมาแชทกันสรวนว่าซั่นมาผัด อันบ่จักอันอิหยัง แพ็คอันมันเผาส่งให้เสี่ยวกูมันให้ปังเพิ่นซื้อมาเผื่อมันว่าซั่นมันสั่ง
แม่น่ะมันแล่นไปจังซี่แม่ตัวสีดำๆแม่เทนว่าเฮ้อ
มันออก 58เฮ้ยกับอัน อิหยังวะ
เลขแมวละเฮ้ยมือแรงนี่
ได้อิหยังทางท้ายลืมเลยพี่น้องเอ้ย แล้วเลขล่างนะ58บนนะจะอิหยังนี่แหละ ผู้ใดกูซื้อ เช่นซื้อกับคนน่ะแม่เลขน่ะอยู่ไทยพู้น <laughs> แม่อีบุ้ม <laughs> อันซื้อแชทโทรหาอีเดือนน่ะบ่ติดโทรหานางดาวบัดโทรหาครูดาวขายอยู่เอื้อยว่าซั่น ขายก็จดมาว่ะ ใครดอกมันเมาเฮียนอยู่ <coughs> สิใช้หนีมันก็ได้ ไปบุญได้ปลาส้มอยู่เซโนพี่น้องเอ้ย มากินแลงกับสิกินเช้านี่เด้
บ่ได้ปลาส้มกับผักขี้เหล็ก
ปลาส้มกับผักขี้เหล็กจัง โอ้ย บักบอยว่ะ ไปบุญทั้งทีได้ขี้เหล็กว่าซั่น มันถามหาค่ารถ เฮ้ยเอ้ย ค่ารถกูก็ซื้อขี้เหล็กเบิดละเฮ้ย นี่เด้ เอานะแม่ซะ เอานะแม่ขี้เหล็กนี่ ซื้อขี้เหล็กเบิดแหละ <coughs> มันคือบ่ปิ้นลงตะนางนะ สิค้างนะ อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้อง เจ๊ดำก็สิเตรียมไปเป่าเนาะ เป็นจั่งใดเฮ้ย มึงไปวัดมาเฮ้ย มึงคันมึงเคี้ยวอยู่บ่
มันก็ธรรมดา
โอ้ย ของมันหัวดำแหละ มันบ่ได้ใหญ่
ของถามแม่ใหญ่เด้ ถามแม่ใหญ่ผู้เป่านะ ลาวว่าไปได้ มันบ่แม่นวัด
หาได้ยินลางคนว่าหั่นน่ะเนาะ ลงวัดจน
หากันไปเฮือนดีนำบ่ได้ มันผิดลาวอะ
แม่นความกันนั่นแหละ กูไปเฮือนดีสองงาน บ่ผิดจั่งใด
กูว่า กูถามว่ามึง
งานแม่ใหญ่เหมือนกับงานแม่ตา
ผิดลาวอะ เฮือนดีนะ
เออ นั่นแหละ มันจั่งมื้อจั่งว่าใหญ่ว่าลามนะ
คันไปวัดน่ะบ่เป็นหยังลูก ลาว
สองงาน ห้วย มันอยากตายติคน มันบ่จักเนาะ
ลาวอะ
บ่จักว่าเจ้าของเป็นนั่น งูสวอกสวัด
ถามก็เลย เฮาก็ก่อนสิไปก็คัน อันหมอเขาเจ้าว่าไปบ่ได้ เฮาก็บ่ไปคือกัน
<coughs> ว่าสิลงหักเบิ่งข้าวโพดเฮ้ย มาโพสต์ขายในเพจลองเบิ่ง มันบ่หลาย ไอ้ชวนอีแคทลง
ก็เอาไปนำแล้วเฮ้ย
เออ มันจะแก่แล้ว แต่ว่าพี่คนสวยก็ว่าอยากเหมาอยู่ เดี๋ยวสิแชทหาลาวก่อน ฟังเบิ่ง เอื้อยทางไต้หวันสิเหมาหรือจั่งใด ฟังเบิ่ง ลาวเฮ็ดงาน ลาวบ่ค่อยว่าง มันบ่หลายนะ ก็มานี่นะพี่เอ้ย กระเทินเนาะเฮ้ย เพราะว่าตัวนั้นบ่ทันแก่จ้ะพี่
เฮาก็มันแก่ไปนำ เฮาก็ขายไป
มันละหน่อยหั้นนะ แบบมันฮอด 20 30 40 ผักอยู่บ่เด้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ทั้งฝั่งไทย
ทั้ง เจ๊ตวนบ่มาบ่มื้อนี้นะ
ฝั่งไทย ทั้งเมืองเลย ทั้งกำแพงเพชร ทั้งกรุงเทพฯ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณสู่คู่สู่คน ทั้งเอื้อยทั้งเมืองนอกคือกัน กราบขอบคุณหลายๆ
เบิดคู่คู่คู่คน
แม่น ฮักและเคารพทุกคนเด้อ ถึงบ่เว้าเอ่ยถึงกะ ฮักและเคารพทุกคน เอาบ่ตอก นี่นี่ เอา <coughs> มันสิปิ้งปลาส้มพี่น้อง มันห่อใส่ใบตอง
โอ้ย
ตัวนี้เด้สะ นี่
อันนี้ก็ยังตอนหนึ่งเฮ้ย
ปิ้งโลด ปิ้งโลด จงไว้ให้ยังเด้ อาหารเช้า กูละไอมึงเอ้ย กินยาดีไอเมื่อคืน <laughs> น้ำอ้อยเห็ดเส้น <coughs> จังได้นอน หมากพริกมึงอย่าถิ่มได้ กับกระเทียมนะ ไม่พอแค่แผ่ออกกัน โอ้ ตอนใหญ่อยู่ได้นะเฮ้ย น้ำมันทำมันแทะขัวเนาะดำ จ้ำเนาะ โอ้ พี่น้อง ปิ้งปลาส้ม ปิ้งปลาส้มเมืองเซโน แขวงสะหวันนะเขต เมืองอุทุมพร ปิ้งปลาส้มตลาดเซโน เมืองอุทุมพร อิหยังก็หาไปยืนเฝ้าปิ้งนะเฮ้ย อิหยังก็ จำพร นมเหี่ยว อิหยังก็ลาวว่านมเหี่ยว นมเหี่ยวนะ <coughs> อย่ามากินสุกูหัวในรถนะ อันนี้บ่ดำ สุกูหัวในรถนะ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง พากันนั่งมานะ เฮา อีเอื้อย แม่น้องเดือน โตโน่ ผัวอีเดือน แล้วก็อีลอย พี่น้องเอ้ย กระถิน อีเอื้อยไปกินจามเอ็นหั้นแล้ว คาแขวส่วนหนึ่ง
จามเอ็นอีหยังก็จะ จามเอ็นชุดๆ อีหยังก็จังว่านมเหี่ยวนะ
จามเอ็นนะสด หักนมนะบ่สด อีหยังเนี่ยเพิ่นว่า ส่วนหนึ่งเพิ่นคาแขว ส่วนหนึ่งเพิ่นดึง จะมาหัว เจ้าเจ็บไส้จะแม่นอีเอื้อย มันหยาบ
จักสิอันสดในใดล่ะวะ มันบ่เต็มบ่ตึงเลย มันเหี่ยวเลยล่ะวะ อายุปานนี้เลย อันแม่ค้าอันนั้นก็ได้ โอ้ นางได้แถมไม้หนึ่งเด้อ
น้อยซื้อหลายปานนะ
ซื้อหลาย เห็นบ่มีก็สี่
ยังเอาไว้ยังอยู่นอกแท้นะ
เอาเข้าในแล้วมันก็ไหม้ใบตองนี่ มันก็สิไหม้ก่อนสุกเลย
มันคือบ่หมกปลาแดกนำ น่ะ ปลาแดกตอน
มันก็จะได้ขั่วเอาแล้วใบตองบ่ได้เอามาหลาย
ขั่วเอา ปิ้งปลาส้มพี่น้อง จากตลาดเซโน แล้วก็ตำบักถั่ว มื้อวาน มื้อซืนนี่ดำ ลูกค้ามาถามซื้อบักถั่ว กูว่าเบิดแล้วได้นาง นางรัดหั้นเด้ สีสว่าง ผมมาเอาบักกะโพดมื้อเด้ เบิดแล้วได้นาง คันแม่นไปเล่มให้ก็หมากน้อย กูเพิ่นบ่อยากขายนะเฮ้ย มันหมากน้อย บ่เต็งบ่ตึง จะได้เพิ่น โอ้ย มีแต่อยากขาย ขี้ร้ายก็ขายให้ว่า เฮาน่ะแบบเห็นใจลูกค้าได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิทันขายและขายได้ เห็นใจลูกค้า เห็นใจผู้กิน แม่นอยู่พู้น เห็นใจผู้บริโภค แม่นอยู่ผู้ปลูกมันลำบาก แม่นอยู่ผู้ปลูกมันลำบาก แต่ว่าผู้กินเนี่ย มันต้องมีติอยู่แล้วเนาะดำ
โอ้ย น้อยๆ ก็ขายให้กัน
กราบสบายดีทุกคน คันบ่ทาแป้งใส่มันสิบ่เยิ้มพี่น้องนะ เห็นบ่ นี่ ฝา ตะกี้มันสิหนากว่านี้
บ่ทันได้ตื่นบ่อีก
แม่เขาเอาไปปลุกก็คือยังบ่ออกมา เพลียบุญพี่น้องเอ้ย ลูกข่อย เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี